สวัสดีค่ะ วันนี้ Verisafe จะมานำเสนอเกี่ยวกับแว่นตานิรภัยนะคะ แว่นตานิรภัยถือว่าเป็นอุปกรณ์เซฟตี้ชนิดหนึ่ง โดยหน้าที่หลักของแว่นตานิรภัยก็คือป้องกันเศษวัสดุกระเด็นเข้าสู่ดวงตา ซึ่งถือว่าเป็นอวัยวะที่บอบบางที่สุดของร่างกายนะคะ และในวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าแว่นตานิรภัยที่เราจะนำเสนอกันมีกี่รูปแบบกันบ้าง แว่นตาเซฟตี้นะคะ สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน ก็คือแบบที่หนึ่ง ตัวเลนส์ที่ทำจากวัสดุโพลีคาร์บอเนตซึ่งมีคุณสมบัติในการป้องกันแรงกระแทกได้ในระดับหนึ่ง ส่วนแบบที่สอง เป็นแว่นตาสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตา ซึ่งตัวเลนส์สามารถนำไปตัดเปลี่ยนเป็นเลนส์สายตาได้ตามร้านแว่นตาทั่วไป ต่อไปนะคะ เป็นประเภทของเลนส์แว่นตา โดยทั่วไปแล้ว การเลือกใช้เลนส์แว่นตาก็จะขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ใช้งาน และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เราสามารถแบ่งเลนส์แว่นตาออกเป็นสามประเภทได้แก่ เลนส์แรกนะคะ ที่เราจะนำเสนอกันก็คือเลนส์ใสนะคะซึ่งตัวนี้จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ส่วนตัวที่สองนะคะ จะเรียกว่าเลนส์เทา ซึ่งจะมีความเข้มอยู่ที่เฉด สองจุดห้า นะคะ ส่วนตัวที่สามจะเป็นเลนส์ Indoor Outdoor ซึ่งตัวนี้จะเหมาะกับทุกสภาพการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในที่ร่มหรือที่กลางแจ้ง ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นเลนส์พิเศษเฉพาะรุ่นไฟไฟ ซึ่งจะเรียกเลนส์ว่าเลนส์เหลือบเงาสะท้อนค่ะ แว่นตาเซฟตี้ทั่วไปที่ไม่ได้รับมาตรฐานเลนส์ที่ใช้มักจะมีอาการหลอกตาทำให้ผู้ที่สวมใส่มีอาการวิงเวียนศีรษะ ส่วนแว่นตาที่ได้รับมาตรฐานจะไม่ทำให้ผู้ที่สวมใส่มีอาการเหล่านั้น สารที่ใช้ในการเคลือบเลนส์แว่นตาเซฟตี้แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันก็คือ หนึ่ง เคลือบด้วยสาร hard coat และ สอง เคลือบด้วยสาร anti-fog สาร hard coat คือสารที่เคลือบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดรอยขีดข่วนบนตัวเลนส์ได้ง่าย ซึ่งจะช่วยเพิ่มอายุการใช้งานของแว่นตา ส่วนสาร anti-fog เคลือบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเกิดฝ้าซึ่งบางพื้นที่การทำงานมีความเสี่ยงสูง จะไม่เหมาะแก่การถอดแว่นตาออกมาเช็ด จึงจำเป็นที่จะต้องมีการเคลือบสาร anti-fog นี่คือวิธีการทดสอบการเกิดฝ้า เราจะทดสอบด้วยรุ่น Strider One ที่เคลือบเฉพาะสาร hard coat และรุ่น Skyvo ที่เคลือบด้วยสาร hard coat และสาร anti-fog โดยเราจะเริ่มที่รุ่น Strider One ก่อนนะคะ เมื่อเรานำแว่นตาไปอังกับไอน้ำในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เราจะสามารถสังเกตเห็นได้ว่าจะมีฝ้าเกาะอยู่ที่ตัวเลนส์แว่นตา และเมื่อเรานำนิ้วไปถูก็จะยิ่งสามารถสังเกตเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเป็นรุ่น Skyvo ที่เคลือบด้วยสาร Hard Coat และสาร Anti-Fog เมื่อเรานำแว่นตาไปอังกับไอน้ำด้วยวิธีการเดียวกันกับรุ่น Spider One จะเห็นได้ว่าสาร Anti-Fog ที่เคลือบเลนส์แว่นตาอยู่นั้น จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดฝ้าบนตัวเลนส์ ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้น